สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาผ่าไส้เดือนกันนะคะ โดยเรามีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะจะเป็นขวดโหลไว้ใส่
คนที่ล้างไส้เดือนดินเสร็จแล้วนะคะ หนูเอาไส้เดือนดินมาทำให้สลบนะคะ พอเขาสลบปุ๊บดึงบนอะไรเลย
ค่ะ
อย่าทำช้ามาก
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ มีเข็มหมุดกับถาดพาราฟิน ส่วนอันนี้จะเป็นชุดผ่านะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำไส้เดือนไปล้างให้สะอาดนะคะ เราจะนำไส้เดือนออกมาเพื่อล้างน้ำเปล่าให้สะอาดล้างดินออกให้หมดนะคะ พอล้างเสร็จแล้วเราจะนำไส้เดือนใส่ขวดโหลเพื่อนำไปใส่เอทานอลทำให้ไส้เดือนสลบค่ะ พอเราใส่เอทานอลเสร็จเราจะปิดฝา แล้วรอให้ไส้เดือนสลบนะคะ แล้วเราก็จะเปิดฝาเพื่อนำไส้เดือนออกมา นำไส้เดือนออกมาเพื่อที่จะนำมาตรึงกับถาดพาราฟินเพื่อให้ทำการผ่าได้ง่ายขึ้น โดยเราจะตรึงปากกับทวารของไส้เดือนให้ติดกับพาราฟินค่ะ เพื่อทำการผ่าจากปากไปจนถึงทวารเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นขั้นตอนการผ่านะคะ เราจะผ่าไปเรื่อยๆ จนถึงสิ้นสุดทวารค่ะ โดยนำเวลาเราผ่าไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็จะนำหมุดเข็มหมุดนะคะ มาปักตรึงไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ผ่าได้ง่ายขึ้นค่ะ
เมื่อเราผ่าไส้เดือนไปได้สักพักแล้วนะคะ เราจะเห็นส่วนประกอบต่างๆของไส้เดือนนะคะ โดยไส้เดือนนะคะ ในบนด้านบนสุดนะคะ เราจะประกอบไปด้วยปากตามไปด้วยคอหอย สมอง กึ๋น หัวใจเทียม อัณฑะ ลำไส้เล็กส่วนต้น และยาวไปลงไปเป็นลำไส้ค่ะ ลำไส้จะยาวลงไปถึงทวารหนักของไส้เดือนค่ะ โดยไส้เดือนของเรานะคะ จะมีความยาวที่ 17 เซนติเมตร ส่วนความยาวของทางเดินอาหารนะคะ จะอยู่ที่ 13 เซนติเมตรค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับรายการเราได้เกียรติเป็นพิเศษนะครับ ได้เชิญสัตวแพทย์ดังของประเทศไทยมานะครับสัตวแพทย์ธีรวิทย์แก้วสิงห์นะครับ สวัสดีครับสัตวแพทย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมา ถามประเด็นของไส้เดือนกันหน่อยนะครับไส้เดือนดิน คือเราสงสัยในเรื่องของหน้าที่ของมันนะครับ แล้วก็เรื่องอีกต่างๆมากมายครับ มาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกครับก็คือปากของไส้เดือนนะครับมันมีหน้าที่ทำอะไร
คือปากของไส้เดือนมีหน้าที่เป็นทางผ่านของอาหารครับ
แล้วคอหอยนะครับ
คอหอยครับจะมีหน้าที่ในการดูดอาหารเข้าไปทางปากโดยการหดตัวของกล้ามเนื้อครับ
การหดตัวของกล้ามเนื้อ
ใช่
แล้วต่อไปก็คือต้องถามต้องเรียนว่าถามเยอะหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับตามสบายเลย
ได้ครับต่อไปเป็นหลอดอาหารครับมันทำหน้าที่อะไร
หลอดอาหาร เป็นหน้าที่เป็นทางผ่านของอาหารเฉยๆครับ
แล้วกระเพาะอาหารล่ะครับส่วนกระเพาะอาหาร
กระเพาะอาหารเนี่ยจะพักอาหารก่อนที่จะนำไปย่อยครับ
แล้วมันมีอย่างก็คือกลืนนะครับกลืน
กลืนนี่ทำหน้าที่ บดอาหารครับเพื่อให้มีขนาดเล็กลงเพื่อจะย่อยง่าย
อ๋อครับต่อไปมันน่าจะเป็นลำไส้ครับทำหน้าที่
ๆนี่แหละครับลำไส้ทำหน้าที่สร้างน้ำย่อยครับเพื่อที่จะ ย่อยและดูดซึม สารอาหารนี้เข้าสู่ระบบเลือด นะครับ
ท่านผู้ชมครับมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับต้องตั้งใจฟังครับมีปากกามีกระดาษจดนะครับจดต่อไปมันมีอีกอย่างก็คือทวารครับมันทำหน้าที่อะไร
เหมือนคนเราเลยครับทวารทำหน้าที่ขับ กากอาหารเนี่ยออกจากร่างกายครับ
ก็คือเหลือจากการย่อยแล้วไม่เอาแล้วก็ต้องทิ้ง
ทิ้งครับใช่เหมือนคนเราเลย
เหมือนกับคนนะมันมีสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ต่อไปคำถามนี้นะครับ คำถามยาวนิดนึงครับ
ไม่เป็นไรครับ
โครงสร้างที่ทำหน้าที่กินอาหารของไส้เดือนคืออะไรเหรอครับ
มีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือมีคอหอยและก็ปากครับ
คอหอยและก็ปาก
ใช่
ทำหน้าที่ในการกินอาหารของไส้เดือนนะครับ
ใช่ครับ
ต่อไปโครงสร้างที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารของไส้เดือนคืออะไรเหรอครับ
ก็จะมีสองอย่างเหมือนกันเลย
สองอย่างคืออะไรบ้างครับ
กลืนและลำไส้ครับ
อ๋อโอเคครับต่อไปโครงสร้างที่ทำหน้าที่ดูดซึมอาหารของไส้เดือนดินคืออะไรเหรอครับ
คือลำไส้ครับลำไส้
ลำไส้ก็คือใช้ดูดซึมเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคครับต่อไปก็คือโครงสร้างที่ทำหน้าที่ขับถ่ายกากอาหารของไส้เดือนคืออะไรครับ
ก็คือทวารเหมือนคนเราเลยทวาร
อ๋อโอเคครับต่อไปลำดับทางเดินอาหารของไส้เดือนคืออะไรนะครับมันมีลำดับเป็นยังไง
ก็เริ่มเลยเริ่มต้นเลยนะครับเหมือนจากปาก
จากปากของเรานะครับ
ปากลำเลียงเข้าสู่คอหอย
ครับผม
คอหอยก็แล้วก็ผ่านหลอดอาหาร
ครับผม
ไปพักที่กระเพาะอาหารนะครับแล้วก็บดด้วยกลืน แล้วก็ ผ่านลำไส้ดูดซึม
อ๋อลำไส้มีดูดซึม
ใช่ครับ
ก็คือย่อยแล้วก็ดูดซึมเข้าร่างกายแล้วต่อไปอะครับ
ก็ขับถ่ายทางทวารหนักครับ
อ๋อทวารทิ้งของเสียออกไปที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
แล้วต่อไปคำถามสุดท้ายนะครับต้อง ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับเป็นด้วยคำถามสุดท้ายครับ
เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติครับ
ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่สมบูรณ์หรือไม่ เพราะเหตุใด
ระบบอาหาร การย่อยอาหารเนี่ยสมบูรณ์นะครับเนื่องจากมี ช่องเปิดเนี่ย ทางเดินอาหารสองช่องคือปากเนี่ยเป็นทางเข้าของอาหาร ส่วน ทางออกเนี่ยหรือว่าขับถ่ายเนี่ยขับถ่ายทางทวารครับ
อ๋อก็คือเหมือนคนเลยครับเข้าทางปากออกทางทวาร
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอเคครับต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะครับขอให้อาจารย์เจริญเจริญในหน้าที่การงานนะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับมันก็จบไปแล้วนะครับกับคำถามหลายคำถามเลยครับที่ได้เรียนเชิญอาจารย์วันนี้มาให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับต้องขอบคุณครับ
ครับ